อ่อมไก่นัวๆพี่น้อง อุ้ยอ่อมไก่บ้าน อ่อมไก่บ้านนัวๆครับผม สุดยอด หอมมาก
อื้อหือ แซ่บ
บึบเลย อือหือ ไก่บ้านไก่บ้าน อือหือสุดยอด แซ่บๆด้วยกันครับผม สดร้อนๆหนาวๆครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ ปูญาทุกคนครับผม พี่น้องทั้งหลาย มาหนาวหนาวนี่นี่นอนฟิงแดดอยู่ หุ่น
ในครัวพุ่น
ในครัว
เอา
มา อ่อมไก่ชิคเก้นอ่อม อ่อมใส่ข้าวคั่วนัวๆใส่น้ำเยอะๆเอ้ยสด สดร้อนๆพี่น้อง อ้ายแซ่บครับ มีแห้งท้อง กับเจียวเจียวพริกผง อืม ซึ่งใส่มือแล้วมัน
อืมแซ่บ
นี่
เอาถ้วยแม่แน่เนี่ย
นี่เอาถ้วยมาใส่ โอ้ยใส่ง่ายครับ ใส่ง่ายครับ
นี่เอาถ้วยมาใจกลางเนี่ยบอ สุดยอด
ปิดแก๊สเลยบ่
จ้ะ
อืม
เปียอยู่บ่ฟอง
เดี๋ยว ลมแห้ง
หอมข้าวคั่วเนาะ
อืม
เบิ่งหัวใจเสียสองช้อนสามช้อน ไปหนาว
อ่า
ขนาดอยู่ในบ้านยัง
อ่า
อืม ไปซบตาเขาสม
อืม
สุโค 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 แค่สุโคแม่
อ่า แซ่บดี
มอ
แต่ในออมนี่บ่มีผิดหวัง บ่แม่นดอก ที่แรก ข่อยกับเมียข่อย ว่าสิกินขัวไข่ กินขัวไข่หรือกินทอดไข่กับตำบักหุ่งให้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอาไข่เฮาบ่มีเด้อล่ะว่าซั่น
นิ่ง อีกแล้ว ยา
อือหือ ไก่บ้านเปียๆไก่มี เสี้ยวหนึ่ง
บ่แม่นเครื่องเลยติ
อืม
ลิง กระดูกเหมือน สิงโตเลยนะ แม่
จ้า
ลิงกินกระดูกเขาสิงโตไปด้วย
เหรอ เอ้ย เอาลิง ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก โอ้ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกหมุนมาทำไมเนี่ย
หลาเป็นเบบีซื่อ
โอ้เบบีซื้อเบบีไปนอนบุญเด้อ ไปนอนไปนอนอืมเบบีอยากมาหาพ่อป่ะ คุณแม่คุณแม่เบบีอยากมาหา
ไปนอนเบบี
แม่เอาตัวของออเดอร์แม่มาให้นะ
เออของออเดอร์
พ่อกินอันนี้ด้วย
จ้ะ
กินเจียว
บ๊ายบาย ของอิ่มแล้วอ่ะ
บอท่านอิมค่ะ
เดี๋ยวเอิญออกไป
อ๋อกินผักด้วย
จ้าไม่ต้องมากำกับดอกค่ะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่ามัดผม
อืมเดี๋ยวค่อยมัดเดี๋ยวแม่มัดให้
ค่ะ เดี๋ยวเข้ามา
อย่ามัดผม
เล่นแม่มาให้พ่อบ้านบ่เป็น
โย่
มื้อเช้าเพิ่นก็ไปเดินน้ำงานแล้ว
กินข้าวจีน้ำยาเบิดสองปั่น
น้ำปลาพิน
น้ำปลาพิน
อืม ข้าวจีปลาพินบ่ น้องแม่นข้าวจียา
เขากี้ผู้ใด
จีปลาพิน
เขากี้ปลาพิน อืม ฉลามกัดด้วยเหรอ
แต่แต่มันกัดเดี๋ยว ต่อไปเบบี ไปเหมือนเบบีของหนูเลย
อืมของหนู
อืม อืมแซ่บ
ถ้ามองนี่นั่นนี่แซ่บนะ
อืม
และยัง
หยังก็แซ่บ
แหวน
หืม
กินหยังก็แซ่บ
แบบบองโผ แหวน คือป๊อปโผ พ่ออีหลาอยู่ข้างบน
นี่แหละเข้ามา
พ่อหลาอยู่ข้างบนสไลเดอร์
จ้านี่เลยจนก็กินแค่สามมื้อกัน
พ่อขึ้นมาบอ
กินแค่อิ่มละ
กินแค่อิ่ม
พ่อ
จ้า
ขึ้นมาบอ
ขึ้นอยู่
มาเจ็บเลย
อีหลา อีหลาอยู่ข้างบนนี่
บ่มีผู้ใดกินเกินอิ่มดอก
พ่ออีหลาอยู่ข้างบนนี่
จ้า อืม แซ่บมาก
แซ่บเนาะ
อืม
พออิ่มแล้วเด้อพ่อ
อืม นี่เนี่ยปิดกล้องให้พ่อนะ สวัสดีครับ